สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางเล่นทั้งวันของเรานะคะ งวดประจำวันที่นะคะ ประจำวันที่เท่าไหร่ คือวันที่ 11 นะคะ วันที่ 11 นะคะ แอดก็จะมีแนวทางเล่นทั้งวัน ซึ่งเป็นกำลังวันของทางช่องนะคะ ก็เรื่อยๆค่ะ ทุกคนก็ไปได้ทุกแนวทางเลยนะคะ ทุกหวยนะคะ แต่ส่วนมากนะคะ เวลาที่มีรัฐฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาก็มาดูเป็นตัวเด่นหน่อยเด้อค่ะ เผื่อมันเข้านะคะ เผื่อมันเข้าเนาะ เอามาดูคำเตือนของทางช่อง เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้พิจารณานะคะ เอาไปพินิจพิจารณากันดูเด้อ ถ้าชอบก็ค่อยจัด ถ้าขัดก็ค่อยผ่านนะคะ เป็นแนวทางมีดาวโจนส์นะคะ มีหุ้นดาว สายดาว สายลาวเช้านะคะ แล้วก็เด่นเล่นทั้งวันนะคะ อาจจะไม่ได้เข้าทุกทางทุกแนวทางเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นรวมๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสูตรรวมๆนะคะ เมื่อคืนนี้น่าเสียดายนะคะ เบิ้ลมาจริงๆนะคะ เบิ้ลมาจริงๆเนาะ แต่ว่าตัวเจาะไม่เข้านะคะ เบิ้ลเรามี 33 44 55 มีทุกเบิ้ลนะคะ โอ้ แต่ว่าในตารางมันก็มี 11 นะคะ แต่ว่าแอดจับไม่ได้นะคะ แต่ว่ารู้แต่ว่ามันจะมาเบิ้ลนะคะ ไม่รู้ FC ได้เบิ้ลไหม นึกว่ามันจะมาบนนะคะ เบิ้ลกันเบิ้ลกันหามเนาะ ที่ไหนได้มันลงล่างนะคะ 11 นะคะ 17611 นะคะ ซึ่งวันโกนวันพระนะคะ ดาวปกมันจะชอบออกเบิ้ลนะคะ มันจะชอบออกเบิ้ลออกหามค่ะทุกคน เป็นอย่างนี้ตลอดนะคะ ลองสังเกตดูเด้อ สังเกตเอานะคะ เอาเป็นยังไงคะ ปังไหมเนาะแนวทางนะคะ แอดก็ไม่ได้ไปดูเลยนะคะ วุ่นๆทำแนวทางลาวพัฒนานะคะ ซึ่งเป็นวันพระเนาะ ล้างกงล้างแก้วนะคะ คืนนี้ก็จะจุดธูปนะคะ จุดธูปนี่เนาะ ก็เลยล้างกงล้างแก้วทำความสะอาดค่ะ ไม่ว่างเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปเก็บสถิติ ไม่ได้ไปดูแนวทางนะคะ อันนี้ก็มันก็ไปเข้าดาวปกนะคะ 11 เต็มๆเลยนะคะ 11 เต็มๆ เห็นบ่เลขถูก 11 เนาะ โอ้ย เสียดายแอดหลับก่อนค่ะ แอดเพลียนะคะทุกคน วันไหนที่มีลาวพัฒนาหรือว่าพวกอย่างเงี้ยเพลียค่ะ เหนื่อย เมื่อยค่ะ เอา เดี๋ยวแอดไปตอบคอมเมนต์ FC เด้อ ถ้าไม่เห็นคอมเมนต์ใครก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เดี๋ยวไปตอบนะคะ หลังจากลงคลิปนี้เสร็จนะคะ สักพักแอดก็จะลงชุดสรุปลาวพัฒนาให้ต่อนะคะ เดี๋ยวเฮ็ดเวียกก่อนค่ะ เฮ็ดเวียกก่อน <laughs> ยังไม่ทันได้พักเลยนะคะ ทำชุดสรุปเสร็จก็นี่นะคะ ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดนะคะ ดูช่วยแอดหน่อยเด้อ ถ้ามีอะไรผิดพลาดรีบคอมเมนต์บอกเลยนะคะ ทุกคน ในทุกคลิปเลยนะคะ รีบคอมเมนต์บอกโดยเฉพาะลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยนะคะ บอกแอดได้เลยนะคะ ถ้ามันผิดมันพลาดตรงไหนนะคะ แอดจะได้รีบแก้ไขนะคะ ตาลายได้เฮ้ยบางทีนะคะ ช่วยกันดูหน่อยเด้อค่ะ ช่วยกันดูช่วยกันทักหน่อยค่ะ แต่ถ้าตรงไหนไม่ผิดไม่พลาดก็โอเคค่ะ แต่ถ้าตัวไหนผิดพลาดก็รีบทักแอดหน่อยนะคะ เบลอค่ะ เฮ็ดหวยหลายเมาเลขค่ะ เมาเลขสูตรเจ้าของนี่แหละ เอาช่วยกันดูค่ะทุกคนเนาะ เอามาดูกันเลยนะคะ แนวทางเนาะ แนวทางของวันที่ 11 นะคะ จะไปลาวพัฒนาไหมเนาะ หรือจะยังไง โอ๊ย ไปนี่เถาะ อีซอยคือถืกใจแท้ <laughs> ถืกใจอีซอยนักนะคะ ถืกใจตลอดเลยค่ะ ปังกันพอปังกันไหมเนาะนะคะ ทุกคน วันพระนะคะ บางท่านก็ไม่ไปได้วันพระ พักผ่อน พักผ่อนนะคะ บางท่านดวงไม่สมพงษ์นะคะ พระบ่พระละค่ะ ช่วงนี้แอดบ่ได้ไปเบิ่งเลยค่ะ เฮ็ดแต่แนวทางให้เอฟซี ขนาดไม่มีกลุ่มไม่มีอะไรเหมือนเขานะ โอ้ ถ้ามีกลุ่มตายแน่ๆ ค่ะแอด <laughs> คือสิบ่ได้กินข้าวกินน้ำ คือสิจ่อยค่ะ โอ้ย ตื่นเฮ็ดแนวทางบ่ทันดอกค่ะ เอามาดูนะคะ สีลาวเช้านะคะ สีลาวเช้าของเราของวันที่ 11 นะคะ ให้ไปที่เด่น 1 2 3 นะคะ 16 15 14 นะคะ 26 25 24 36 35 34 นะคะ 135 นะคะ 2469 นะคะ สายสอยดาวนะคะ หุ้นดาวโจนส์นะคะ เน้นหุ้นดาวโจนส์เนาะ แต่ว่ามันสิมาบ่ล่ะ ยังอยู่ที่ 3 4 5 นะคะ ของแอดยังอยู่ที่เด่น 3 4 5 นะคะ 36 37 38 นะคะ 46 47 48 นะคะ 56 57 58 ขอให้มันมานะคะ แต่ส่วนมากมันก็จะไปดาวอื่นเนาะ ดาวที่เราไม่ได้เน้นนะคะ สายสอยดาวไปได้หมดเลยนะคะ สายสอยดาวคืนนี้นะคะ ไปได้หมดนั่นแหละค่ะ แต่สิเข้าบ่ ตัวไผตัวมันค่ะ แอดก็บ่ฮู้เนาะ 357 นะคะ 4968 นะคะ ฟังภาษาอีสานรู้เรื่องไหมเนาะ <laughs> ฟังภาษาอีสานฮู้เรื่องบ่เนาะจ้ะ เอานี่แหละค่ะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะคะ คอมเมนต์ไว้ ถ้าแอดเห็นนะคะ เดี๋ยวจะมารีบตอบนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ แอดอะชอบอ่านคอมเมนต์นะคะ มักอ่าน บ่ว่าสร้างเวียกสร้างงานเนี่ย แอดเป็นคนชอบอ่านนะคะ อ่านนิยาย อ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อ่านเรื่องชาวบ้าน <laughs> อันก็ยังว่าผัวว่าอย่าไปขึ้นรถทัวร์นำเขาหลายว่าซั่น ไปขึ้นรถทัวร์นำเขาหลาย อันย้านอันมีหมายศาลมาฮอดหน้าเฮือนว่าซั่น แอดกันมากค่ะ เนี่ยว่าอ่านเรื่องนี่ก็บ่พอ อ่านนิยายไม่พอนะคะ ชอบอ่านเรื่องชาวบ้านด้วยนะคะ เพจไหนลงอะไรมาเนี่ย ข้อยอ่านจนจบละค่ะ ผู้ใดอ่านสามบรรทัดก็ซ่าง เรื่องชาวบ้านนี้ฉันอ่านจนจบค่ะ <laughs> เอามาดูนะคะ เล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันของวันที่ 11 นะคะ เด่น 2 3 4 โอ้ย ถืกใจอีซอยนักค่ะ เลขก็จะเป็นงามค่ะ 21 22 23 นะคะ 31 32 32 เอ้ย 32 33 41 42 43 นะคะ ยังอยู่ที่กันเบิ้ลกันหามนะคะ ยังจับได้เบิ้ลได้หามนะคะ มันจะไปเบิ้ลไปหามลาวพัฒนาไหม อันนี้ก็แสดงว่าต้องระวังนะคะ เพราะถ้าสูตรนี้ให้เบิ้ลให้หามนะคะ อันตรายค่ะ ลาวพัฒนามีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์มาเบิ้ลนะคะ โอ้ย 23 แอดบ่แม่นสิมาแล้วบ่ค่ะ เอานี่นะคะ 245 นะคะ 3169 นะคะ 234 233 224 223 นะคะ 134 133 124 123 นะคะ 4169 นะคะ เลขธูปนะคะ 406 นะคะ 479 นะคะ ทุกคนก็แปลงเอานะคะ แปลงเอาแล้วแต่นะคะ ทริคใครทริคมันนะคะ ผู้ใดสิแปลง แอดเอิ้นว่าวิชามารนะจ๊ะ วิชามารนะคะ โอ้ย จบคลิปนี้ก็จะไปนึ่งข้าวค่ะ กินข้าวกินน้ำ หิวข้าวค่ะ บ่ได้กินข้าวกินน้ำแต่เช้าเลยค่ะ จักโมงแล้วคะนี่ โอ้ย บ่กินอัน แอดสิตายแล้วค่ะทุกคน โอ้ย ดมยาทั้งวันเลยนะคะ ที่ FC บอกทำไมถึง โอ้ย แอดอันวิ่งบักทุเรียนค่ะ โอ้ย กลิ่นหอมกรึบบ้านเลยนะคะ มันหอมจนเหม็นจนแบบ โอ้ย ข้อยอยู่แต่ในห้องเลยค่ะ ไปไหนไม่ได้นะคะ มีแต่กลิ่นทุเรียนหน้าบ้านหลังบ้าน กองเต็มอะยะอยู่ โอ้ย แอดสิตาย บักหลาย บัดยามมันหลายมันก็หลายโพดอีหลีเด้ค่ะ ปีนี้ โอ้ ปีนี้ได้กินกระหน่ำเลยนะคะ ปีนี้นะคะ แต่ว่าบัดยามบ่มีก็บ่มีอีหลีนะคะทุกคน ปีนี้มันออกลูกเยอะนะคะ อุ้ย เน่าแน่ อีหยังแน่ค่ะ มันก็ไม่ได้ค่อยสมบูรณ์เหมือนที่เขาทำนะคะ แต่ว่าเมาค่ะ อู้ แอดวิ่ง กลิ่นมันแบบมันหอมจนเหม็นน่ะ ทุเรียน โอ้ย แอดกินปลาแดกไคแน่ ตำบักหุ่งไคแน่ มากินทุเรียน แอดบ่ค่อยมักกินทุเรียน แอดชอบกินผลไม้เปรี้ยวนะคะ บาดนี้แอดสิตาย เขาละมากินกันเหมิดเฮือน ย่างมาหน้าเฮือนก็แม่ย่าปอก <laughs> ย่างไปหลังเฮือนก็ผัวปอก ผัวปอก โอ้ย ตาย ตาย บัดยามหลายก็หลายโพดอีหลีเด้จ้ะ เอ้า <laughs> ผู้มักก็มัก มักนะจ๊ะเนาะ โอ้ย แอดอะบ่ไหวค่ะ แต่ว่าก็ไปซิมกับเขาอยู่ค่ะ กินได้นะคะ แต่ไม่ชอบนะคะ ไม่ค่อยชอบ กินได้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นเอาแช่ช่องฟรีซไว้เด้ เพิ่นเฮ็ดคือไอติมนี่ แอดสิไปลอยกินอยู่ค่ะ มันสิแซ่บบ่คือแช่ช่องฟรีซ สิไปกินเบิ่งค่ะ เพิ่นแช่ช่องฟรีซมันสิแซ่บคืออันธรรมดาปกติบ่ มันเละนะคะ บางทีมันเละ บางทีเขาก็ให้มาด้วยนะคะ เขาให้มาสวนเขาไอ้นี่นะคะ ปีนี้ขายไม่ดีเนาะ เพิ่นก็แบ่ง เออ ดีแล้วล่ะค่ะ ขายบ่ดีแพงค่ะ <laughs> อู้ ขนาดหน้าสวนยังโลละ 100 กว่าบาท แพงโพด แอดว่า โอ้ย แม่นแอดขายหน่วยละ 50 ก็พอ โอ้ย ขายโลดแล้วเฮ้ย แต่ว่าอย่างว่าเนาะ สวนไผสวนมันเนาะ เฮาก็อาศัยเขากินแล้ว เฮาอันต้นเฮายังน้อยอยู่ค่ะ ต้นเรานะคะยังเล็กนะคะ ก็ไอ้นี่ก็มีอยู่ ต้นเป็นลูกก็มีอยู่ไม่กี่ต้นนะคะ ต้นที่มันเป็นลูกแล้วมันบ่พอกิน <laughs> ย้านหลาย ส่งออกค่ะ ส่งออกต่างจังหวัด ก็ไปหาขอเขากินพู้นแหล้ว อยู่สวนเขาพู้นเนาะค่ะ โอ้ย ปีนี้เขาแจกสนั่นพันธุ์พืชอยู่ค่ะ แต่ว่ายังว่าล่ะเนาะ มันก็บ่ได้ว่า มันก็บ่ได้แซ่บคืออันนี้เนาะ มันก็เป็นโรคแหน่ อิหยังแหน่ค่ะ ลูกหนึ่งก็ได้กินสามสี่พูนะคะ เพราะว่ามันเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ย เอาเมิดค่ะ ผู้ใดให้ <laughs> ผู้ใดเอิ้นไปเอา เอาเมิดว่าซั่น เขาเจ้า เจ้าของสวนเขาบ่อยากล่ะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนค่ะ โอ้ย หาแต่เรื่องเว้าละ จบละค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีเด้อจ้า เอา ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ ตามนี้เลยเด้อค่ะ ขอให้โชคดี หมานเฮงปังนะคะ โอ้ย แอดเมาบักทุเรียน ดมยาเมิดมื้ออยู่ค่ะ หิวข้าวไปกินข้าวเหนียวแล้ว สวัสดีจ้า โชคดีจ้า